วันนี้เราอยู่กันที่ไซโยกน้อย เอ้ยเราดูทรงเหมือนเซฟๆหรือดูดหมาเลยวะ
ผมไม่สู้ครับ
ไม่สูบนะ เราอยู่ไหนกันเนี่ยครับท่านผู้ชม วิวยังกระแสนล้าน ต่อไปเราจะไปที่ถ้ำละวา เส้นทางตอนนี้ชวนคนหัวลุกมาก ไปกับกวย EP นี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าตื่นเต้นกับตรงนี้นะ ไม่เสียดายที่เรามา มาถึงแล้วสินะไซโยกน้อย วันนี้แหละกูจะต้องเล่นน้ำที่นี่ให้ได้
มึงจะไปได้ยัง รอนานแล้วเร็ว
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมสวัสดีกายและวาจาใจ วันนี้เราอยู่กันที่ไซโยกน้อย
หิวข้าว
อันนี้เป็นข้อสงสัยมากก็คือทำไมวะยูทูบเบอร์มันจะต้องแบบร่าเริงกระดีกระดา วันนี้ครับทุกคนโอ้โหเราอยู่กันที่นี่เราโอ้โหมันเป็นอย่างนั้นมันใหญ่มากเลยครับคุณผู้ชมตาเนี่ยโอ้โหดูจับจ้องไปที่มันครับมันจะต้องมาแนวที่ร่าเริงไอ้ร่าเริงนะพอเข้าใจแต่ร่าเริงผิดปกตินี่นะสิมันน่าสงสัยที่นี่ที่ไหนครับทุกคน Nope. ที่นี่ที่น้ำตกที่ไหนครับเนี่ย
ใส่ยกหน่อยครับ
ก็พูดบอกคนดูเข้าไปว่าที่ไหนบอกคนดูเข้าไปสิ
เมืองกาญครับ
เมืองกาญนะชื่อ
ตกใส่ยกหน่อยครับ
มึงอะชื่ออะไร
ชื่อเจียวครับ
โอเค วันนี้ที่เรามารู้สึกว่าจะมีกองถ่ายละครเรื่องอะไรสักเรื่องนะใช่ไหมอันนี้คือกองถ่ายที่อะไรสักอย่างหนึ่งอังกอร์
คมแฝกเปล่า
ใช้น้ำตีกันนะ ปกติคนมาเยอะไหม
ไอ้พี่
ปกติคนมาเยอะไหม
เยอะครับ
โอ้โหกล้องมานี่แอคเลยอ๋อ
ผมมาแล้วผมจำพี่ได้เนี่ย
ไหนไหนดิ
ไอ้นะพี่
ไหนไหนดิ กล้องมานี่แอคเลย
ไม่ได้ผมเจอกล้องไม่ได้เลยพี่
เจอกล้องแล้วอาร์ตขึ้นมาเลย
ผมอาร์ตแอคเลยอะ
เฮ้ยเราดูทรงเหมือนเสพๆหรือดูดหมาเลยวะ
ผมไม่ถูกครับ
ไม่สูบนะงั้นก็วัยรุ่นใส่น้ำท่อมมาเลย
ผมก็ท่อมบ้างอันนั้นบ้าง
อ๋อแล้วแต่นะว่ากิจกรรมวันนั้นมันจะเป็นอะไรงั้นเดี๋ยวเอาอาหารมาให้พี่ดีกว่า
ได้พี่มีน้ำไทยพี่แล้วก็หน้าหลังนี้เป็นพวกต้ม
มีต้มไหมนี่ไหม
ต้มท่อมไม่มีนะพี่ พี่จดเลยว่าอะไรผมค่อยมาเอาบินที่หลังเดี๋ยวผมค่อยมาเอานะพี่ เอา
อ้ายดูโอ้โหห้องพัก800,000คือล่าเริงผมเข้าใจนะแต่ล่าเริงผิดปกติเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเลยไม่เข้าใจอันเป็นอย่างมากผมก็เลยคิดว่าถ้าผมซีเรียสเลยจะมีคนดูไหมเครียดเดินเฉยๆแต่เล่าเรื่องเหมือนกันเลยตกใจก็ตกใจพร้อมคุณผู้ชมเนี่ยโอ้ยมันเป็นอย่างนั้นนะมันจะเอามันเป็นทำนองไหนเราก็ได้เห็นในคลิปนี้พบว่ารายการไปกับกวย EP นี้นะครับเราอยู่กันที่ อะไรนะอุทยานแห่งชาติไซโยกนะครับประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 19 นะครับเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2523 มีพื้นที่ทั้งหมด 595,868 ไร่นะครับครอบคลุมพื้นที่ของอำเภอไซโยกและอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติก็จะมีประกอบไปด้วยแม่น้ำแควน้อยนะครับน้ำตกไซโยกใหญ่และก็ซกเล็ก เมนูอะไรครับเนี่ย
ส้มตำค่ะ
มันจะหอมฉุย
ปีกไก่ทอดเกลือข้าวเปล่า
โอ้ เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยคุณหนู
Nope.
ต่อไปเราจะไปที่ถ้ำละวากันต่อ พร้อมแล้วฮะ พร้อมไหม
พร้อม
ก็บอกคนดูเขาสิถามนะไม่ค่อย action acting อะไรหรอก เราอยู่ไหนกันเนี่ยครับท่านผู้ชมดูเอาแล้วกันครับโอ้โห วิวยังกระแสนล้าน
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and
สวยเว้ย อย่าห้าวให้มากถ้าไม่อยากจะล่วง
ทำไม
ก็แค่บอกเฉยๆว่าไม่ให้ห้าวถ้าเป็นคนอื่นไง
เมื่อกี้พูดอะไร
ไม่ถ้ามันเป็นคนอื่นไง ข่มเหง
ฮะ
อะไร
อะไร
หมามันงงเหง่งอยู่เต็มรถเต็มหน้ารถเลยเนี่ยเจอหมากันเนี่ยรังแกคนไม่มีทางสู้
ฮะ
ลำลูกแกเนี่ยลูกแกเนี่ยที่ผ่านมา การไม่ผ่านลูกแกได้ไง
อ๋อ แล้วไป
ถึงแล้วนะครับบรรยากาศตอนนี้นะเอาตรงๆคือชวนขนตูดลุกมาก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ถ้ำนั้นอยู่ที่ไหนเราถามเขาดูไหม
สวัสดีค่ะ ถ้ำอยู่ตรงไหนอะคะ
อ๋อถ้ำอยู่ถ้าไปต้องขึ้นนี่เลยครับ
อ๋อ หมายถึงอ๋อเดินตามบันไดนั้นใช่
ขึ้นนี่
ครับเดินบันไดขึ้นครับจะเสียค่าธรรมเนียม100ครับ
ไหมคะ ค่ะ
ต่อคนใช่ไหมครับ
ต่อคนครับ
คือพี่เขาใจดีนะฮะตอนนี้เรามาถึงตอน 4:30 แต่ที่เนี่ยจะปิดตอนประมาณ 5:30 นะฮะที่เขาบอกเมื่อกี้นี้เขาก็เลยจะเลทเวลาให้เราไปถึง 6 โมง
แต่เราก็จะทำเวลา
คืออันนี้จะไว้สำหรับต้องทางใช่ไหมครับ
ครับ ครับสองทางข้างใน
ทั้งหมดทางก็จะอยู่ที่ประมาณกี่ขั้นนะฮะ
ขึ้นบันไดไป114ขั้นถึงปากถ้ำก็เข้าได้เลยครับ
อ๋อมีคนมาเยอะไหมครับช่วงนี้
ถ้าวันหยุดนะคนเยอะถ้าอันนี้มันไม่ใช่วันหยุดก็มาทยอยมาทีละคน2คน3คน
แล้วพี่นี่หยุดไหมอันนี้
นะครับไม่หยุดครับ
ไม่มีวันหยุดเลยด้วย
งานอุทยานไม่มีหยุด
<laughs>
<laughs> ต้องบริการตลอดงานอุทยานยิ่งวันนักขัตฤกษ์ห้ามหยุดเลยค่ะ เพราะนักท่องเที่ยวเยอะอะไร
เส้นทางตอนนี้ชวนคนหัวลุกมากที่มาของชื่อถ้ำละวานะครับทางการได้ทำการสำรวจและพบโครงกระดูกสัตว์รวมทั้งโครงกระดูกมนุษย์อายุประมาณ 3,000 ปีนะฮะซึ่งมันถือว่าเยอะมากๆและพบร่องรอยการประกอบพิธีกรรมความเชื่อของชนเผ่าละวาเป็นที่มาของชื่อถ้ำละวานั่นเองนะครับผม
ไม่น่าเรียกร้องไม่น่าพร่ำหา <sighs> อยากไปพิชิต
หายใจแป๊บหนึ่งตอนนี้ถึงแล้วนะครับใครเป็นคนพบถ้ำเป็นคนแรกนั่นแหละครับก็คือคุณลุงผินดอกเข็มเมื่อปีประมาณพุทธศักราช 2493 วัดถ้ำละว้าค่อนข้างที่จะเดินง่ายนะเดินง่ายกว่าบางถ้ำที่ผมเคยไป และลุงผินเขาก็ได้ไปเจอเม่นเนื่องด้วยวันนั้นเขาไปล่าสัตว์นะครับและเม่นตัวนั้นอ่ะวิ่งแล้วเขาก็วิ่งตามเม่นตัวนั้นไปซึ่งเม่นตัวนั้นก็นำพาเขาไปเจอถ้ำแห่งนี้นะครับและเขาก็พบว่ามันใหญ่มากๆ
อุ้ยดูข้างบนดิทำไมมันถึงมันงอกมันย้อยอ่ะเพราะว่าน้ำใช่ไหมมันเกิดจากน้ำที่ไปเซาะหินแล้วหินมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ตำนานถ้ำละวานะครับ มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าหลังจากที่ลุงผินได้พบถ้ำนั้นน่ะ เขาได้นอนฝันว่าเจ้าของถ้ำมาบอกเขาว่าไม่ให้ลุงผินเอาไปบอกใครแต่อยู่มาไม่นานนะครับลุงผินก็ได้บอกกับลูกชายของตนเองที่ชื่อว่าลุงกู้และชาวบ้านคนอื่นๆนะครับหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับซึ่งทำให้ลุงผินต้องตาบอดชิบหายแล้วคนดูกูจะตาบอดไปด้วยไหมเนี่ย
ไปกับกวย EP นี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าตื่นเต้นกับตรงนี้เนาะไม่เสียดายที่เรามาอันนี้คือคนขีดเล่นหรือว่าคุณผู้ชมดูดิครับอันเนี้ยไม่อยากจะจับอ่ะเดี๋ยวมันอนุรักษ์ใช่ไหมอันเนี้ยไม่รู้ว่าคนมาขีดเล่นหรือเปล่าอันเนี้ยคนมาขีดเล่นอยากจะแนะนำคนมาเที่ยวนะฮะก็ไม่อยากให้ไปทำลายอนุรักษ์ไว้จะดีกว่าไม่ใช่ไปจิ้มเล่นเป็นพระอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะฮะไอ้ที่สิ่งที่อยากรู้ก็คือ ทางออกมีทางเดียวหรือเปล่า <laughs> ถ้าทางเดียวเราเดินกลับไกล อุ้ยนี่ไงอันนี้ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคงไม่ได้มีใครมาทะลึ่งแกะสลัก นี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วหรือเปล่า มันเป็นทางไปต่อได้แต่เราจะไม่ไปแล้วแหละอันตรายเกินแล้วเรามากันแค่2คน
ถ้ำอะไรน่ากลัวที่สุด
เมื่อกี้นี่ไงถ้ำลาวา
ไม่ใช่
ถ้ำอะไร
ทำไมไม่รักฉันบ้าง
อากาศสบายดีนะครับคุณผู้ชม ขอฝากก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมจะพาทุกคนไปซีเรียสพร้อมๆกันเราจะมาสนุกในคลิปวิดีโอในแบบที่แตกต่างเดี๋ยวมึงเจอกูจริงๆแล้วผมคือ